สวัสดีครับน้าๆคนละคันทุกท่านครับพบกับผมนะครับนี่ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกำลังจะออกเดินทางนะครับ ก็เราจะเดินทางกันไปที่จังหวัดพะเยานะครับอำเภอจูนนะครับ เป็นอ่างห้วยยางขามนะครับ ผมก็ไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยวเรา จับ GPS กันดูนะครับว่าระยะทาง นะครับที่จะไป ตอนนี้ก็เริ่มจะเดินทางนะครับ เจอฝนด้วย ฉายเดี่ยวเลยครับ ไม่มีใครเลยนะครับ ในรถโอ้ กระเป๋าสัมภาระด้านหลังก็อุปกรณ์ เหยื่อนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นคันเบ็ดอุปกรณ์ตกปลานะครับ ก็ ลุยเดี่ยวครับไปเส้นทาง เดี๋ยวผมจับ GPS ดูก่อนว่าอ่างนี้ ไปไม่ถูกเหมือนกันนะครับระยะทางเท่าไหร่ เจอแล้ว อ่างเก็บน้ำห้วยยางขาม อำเภอจูนจังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวเส้นทาง โอ้โห พอได้เหมือนกัน 330 กิโลเมตรครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออก
330 กิโลเมตร กำหนดในนี้ไปถึงตี 1:47 ผมกะว่า น่าจะแวะงีบ ตี 3นู่นแล้วครับถึง โอเค เดินทางกันเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ แวะหลับแวะนอนเรื่อยมาครับ ก็มาถึง ยังเข้าไม่ได้นะครับ มันก็จะมีด่าน เขาก็บอกว่าตรงนี้เปิด ตี 5นะครับ ถึง 6:30นะครับ รถถึงจะเข้าได้ ก็มีด่านเรียบร้อย แต่ก็ขนของเข้าไป เดินเข้าไปอีกประมาณสัก 50 เมตร 100 เมตรนะครับ เลือกสถานที่ครับ จะมีรถเขา จอดรอด่านอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง หน้าจุดตกแล้วนะครับ เดี๋ยวสว่างจะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ มันก็อาจจะลาดชันนิดนึง ไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผสมเหยื่อ ตีกันเลยนะครับ นี่ผมใช้ตัวนี้ครับ นิลจ๋านวลจ๋า มาตามหากระโห้ จ๋า นี่จะโดนหรือเปล่านะครับ แล้วก็แกะ เทไปเลยครับ ผสมทีละครึ่งก่อนนะ ผสมน้ำง่ายหน่อยผสมทีละน้อย นี่ หมดง่ายหมดเยอะ สำหรับที่นี่เดี๋ยวเรา นี่ครับเพิ่มความหอมเร้าใจด้วยนี่เลย หัวเชื้อกลิ่นทุเรียนครับ จัดให้มันหอมๆนิดหนึ่งที่นี้ เติมลงไปเลยครับ เอาละพอ มีความหอมบางๆ ทีนี้เราก็ คลุกเคล้า ผสมน้ำได้เลยครับ อากาศช่วงนี้ก็หนาวเหมือนกันนะครับ ขึ้นมาเหนือเที่ยวนี้ครับ ก็ฝนตกไปนะครับ วันสองวัน วันนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ ขออย่าให้ตกเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ
ทำได้ ทำได้
ไม่ลั่นอ่ะไม่ดึง
ต้องกันแหลกอะ
แต่มันมาตึง น่าจะปลานิลนะโอ้เราเปลี่ยนมาเล่นสายหวานตกปลานิลกันดีกว่ามั้ง เอาละมั้งก็หง
ฮะ เออ เอาติดตั้งนะครับ
เดี๋ยวดูทรงก่อน เอาละมั้งกระหงโห่เนี่ย โอ้ปลานิลงามเลยนะ
ใส่งามเนาะ
โอ้สองขอมากโอ้
ใส่โลปลาย2 โลนะครับโลปลาย
โหเล่นปลานิลนี่ก็มั้งครับเนี่ย
เกือบโลอ่ะ
โอ้
โล
ปลานิลที่นี่สวยครับ
โอ้อัดอยู่ก็ฟังหน่อย
สวยงาม อย่างสวยมาแล้วครับแต้มแรกปลาหมานเรา ครับบรรยากาศช่วงสายๆคนก็จะคึกคักครับสำหรับที่นี่ โอ้โหเต็มเลย ใครมาสายนี่แทบจะไม่มีที่ลงเลยนะครับ บริเวณที่ผมอยู่นี่ก็ ยาวเข้าไปข้างในข้างในไม่รู้ว่าเข้าลึกอีกไกลหรือเปล่านะครับ บรรยากาศก็ มีลมฝนไม่มีแล้วฝนหยุดไปแล้ว มีลมมีแดด เราเทียบท่าเลย ดักกินตั้งนานแล้วยะ นี่ครับสำหรับ น้องนินที่นี่โดนไส้ไก่เข้าไปแล้วครับไก่หมักปลายิ้ม นิลจ๋านวลจ๋าทำงานอีกแล้ว งานนี้เราก็จะใช้ สายหวานนะครับสำหรับที่นี่น่าจะ กินระแวงพอสมควรเลยครับ โฟมเม็ดโฟมขอหนึ่งไส้ไก่ขอหนึ่ง เมื่อกี้ก็โดนไส้ไก่นะ แต่โฟมก็มีโอกาสโดนเหมือนกัน สวยแต่ละตัวนี่ ตึงมือ ว้าว ตึงดีครับแต่ละแต้ม แต่ละตัวนี่ ประทับใจ นี่ อีกหนึ่งแต้มสวยๆครับโอ้โหน้องนิลที่นี่ ไม่ธรรมดาครับไซส์สวยเลยทีเดียวครับ
รักนะก็ต้องเก็บเงินเนาะ อู้คุณเก็บอะไรอู้อะไร 100 เดียว เข้าใจเนาะ 90 บาท ตัว120
ว้าวน้องนิลที่นี่สวยครับ เสียงดีเลยไหมเนี่ย ดึงไม่ออกแต่ก็แรงนะครับตัวนี้ เหมือน มันมีน้ำหนักเลยนะครับตัวนี้ นู่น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 โอ้สะดุ้งแล้ว รู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นปลานิลแล้วนะครับตอนนี้ นั่นนั่นนั่น อะไรเอ่ยทำไมมันหนักอ่ะ แต่ก็เข้าอยู่ครับ แต่ก็มาอยู่ ว้า ยังมาอยู่ครับยังมาอยู่ตามไปดูทางนี้ครับ ส่วนใหญ่ใกล้ๆทั้งนั้นเลยครับ น้องนวลน้องนวล ได้ นะ วันนี้กระโดดใกล้ๆเต็มบ้านเลยแหละ นะผมห้อยอยู่ตรงนอกอ่ะ น้องนวลมาแล้วครับ นิลจ๋านวลจ๋ามาครบแล้ววันนี้ นี่ ครบสูตรด้วย มวยมืออาชีพ เยี่ยมลากอ่ะ เรานี่โดนแล้ว ครับสำหรับการมาตกปลาที่อ่างนี้นะครับทริปนี้ผมก็ใช้ สัญญาณเสียงตัวนี้ครับในการเตือนเวลาปลาดึงเบ็ดนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ด้านหลังของมันก็จะมี สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาใช้งานก็กดลงไปนะครับ อีกด้านก็เป็นฐานครับ ตรงนี้นะครับ มีฐานแบบ กลมๆ3ก้อนอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นสลักนะครับสำหรับเอาสายเอ็นพาดไว้นะครับ วิธีการใช้งานก็ เปิดสวิตช์ด้านหลังนะครับ เอาตัวนี้เป็นหนีบกับคันเบ็ดแบบนี้ครับ แล้วก็สายเอ็นพาดสลัก2ตัวนี้นะครับ จากนั้นพอเวลาปลากิน มันจะมาดึงสลักนี่ลงครับ นี่แบบนี้ครับ นี่มีไฟด้วยนะครับสำหรับการใช้งานตอนกลางคืน ใช้งานง่ายครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ ที่นี่เขาไม่ให้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราใกล้ 6 โมงนะครับ ก็เก็บอุปกรณ์ออกเดินทางนะครับ โดนแน่อย่างนี้ โอ้งามเนาะ ครับตอนนี้อุปกรณ์ผมเก็บเรียบร้อยครับทีนี้ก็มาดูผลงานกันนะครับสำหรับ อ่าง อะไรนะ อ่างอะไรอ่างห้วยยางขามเนาะ <laughs> ลืมชื่อ อำเภอจูนจังหวัดพะเยา ครับแล้วนะสำหรับการมาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำห้วยยางขามนะครับตำบลห้วยยางขามอำเภอจูนจังหวัดพะเยานะครับทริปนี้ก็ถือว่าประทับใจครับ เสียดายเราไม่มีเวลา ไม่ได้ค้างคืนนะครับการใช้งานทริปนี้นะครับก็เป็นรำบ่มนิลจ๋านวลจ๋านะครับเกี่ยวด้วยไส้ไก่หมักปลายิ้มเพิ่มความหอมเร้าใจด้วยหัวเชื้อกลิ่นทุเรียนนะครับ นาๆท่านไหนสนใจนะครับสินค้านะครับหาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านนะครับหากไม่มีนะครับสั่งซื้อมาทางเฟซและเพจนะครับไส้ไก่หมักปลายิ้มนะครับ จะมีน้องๆแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ สินค้าของเรามีบริการจัดเก็บปลายทางด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับไส้ไก่หมักปลายิ้มครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ